สำหรับบทนี้นะคะ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ muqaddarah ภาษาไทยเรียก muqaddarah ว่าสระยาวค่ะ รูปแบบการอ่านของมันก็จะมีความยาว2ฮารอกะห์ นะคะ คล้ายกับฮุรุฟมัดอลิฟวาวยา ที่เราเคยเรียน อ๋อ ยังไม่เคยเรียน มันจะอยู่บทหลัง ถ้าแถวบ้านเราก็จะเรียกว่าอลิฟเล็กนะคะ อลิฟเล็กที่จะปรากฏอยู่ข้างบนตัวอักษร หรือว่าอลิฟเล็ก ที่จะปรากฏอยู่ข้างล่าง แล้วก็บอมมะ หัวกลมๆนะคะ ในอีกรูปแบบหนึ่งที่มันจะปรากฏ ข้างบนของพยัญชนะ ทีนี้ สระ muqaddarah พวกเนี้ย มันจะอยู่ในมุสฮัฟของ กุรอานุลมะญีดนะคะ ถ้าในกุรอานุลกะรีมก็จะมีบ้างนะคะ ที่จะเป็นสระฟัตฮะ muqaddarah แต่ว่าสระกัสเราะห์ muqaddarah และดอมมะห์ muqaddarah เนี่ย ในมุสฮัฟมะดีนะห์จะไม่ค่อยมีนะคะ อาจจะไม่มีเลยก็ได้ แต่ฟัตฮะ muqaddarah กัสเราะห์ muqaddarah แล้วก็ดอมมะห์ muqaddarah จะปรากฏอยู่ใน มุสฮัฟ กุรอานุลมะญีดแน่นอนนะคะ นี้ก็เป็นโอกาสของเรานะคะ ที่จะได้รู้จักหลายๆมุสฮัฟนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งจะเรียกว่าอีกหลักสูตรหนึ่งนะคะ จะเรียกสระยาวว่า อะไรนะ ฟัตฮะ อลิฟซอกีเราะห์ค่ะ อลิฟซอกีเราะห์ ยาซอกีเราะห์ แล้วก็วาวซอกีเราะห์ ทีนี้ใน มุสฮัฟมะดีนะห์ก็จะปรากฏในลักษณะนั้น คือจะเป็นอลิฟเล็ก ยาเล็ก วาวเล็กนะคะ แต่มุสฮัฟ กุรอานุลมะญีดก็จะเป็นลักษณะนี้ จะเป็นอลิฟหมดเลยค่ะ อลิฟ เล็กที่อยู่ข้างบน อลิฟเล็กที่อยู่ข้างล่าง แล้วก็ ดอมมะห์ที่มีหัวกลับกันแบบนี้นะคะ จะอยู่ข้างบน วิธีการอ่านก็เหมือนเดิมนะคะ ยาว2ฮารอกะห์นั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาอ่านตัวฟัตฮะห์ muqaddarah กัน ฟัตฮะห์ muqaddarah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم บาฟัตฮะห์ muqaddarah บา อย่าลากยาวจนเกินไปจนกลายเป็น3ฮารอกะห์นะคะ เราจะไม่ปล่อยให้มันไหล บาฟัตฮะห์ muqaddarah บา ยากัสเราะห์ muqaddarah ยา รอ fatha muqaddarah รอ มีม fatha muqaddarah มา ลาม fatha muqaddarah ลา วาว fatha muqaddarah วา นูน fatha muqaddarah นา ฮัมซะ fatha muqaddarah อา ตัว อา มีคนอ่านผิดหลายคนนะคะ เพราะว่าตัว อา จะคล้ายๆกับตัว ไอ ถูกไหมทีนี้มีบางคนก็อ่านเป็น อา อา ลักษณะนี้ค่ะ เสียงขึ้นจมูกจริงๆฮัมซะอย่าให้เสียงขึ้นจมูกนะคะ ให้ปากของเราโล่งแล้วก็คอก็โล่งนะคะ เพราะฐานเกิดเสียงของฮัมซะเนี่ยอยู่ตรงโพรงปาก ไม่ใช่ที่จมูกหรือว่าไม่ใช่ที่โคนลิ้นฮาฟัตฮะ muqaddarah ฮา عين فتحة مقدرة عا غين فتحة مقدرة غ حا فتحة مقدرة حا خا فتحة مقدرة خا تا فتحة مقدرة تا ثا فتحة مقدرة ثا جيم فتحة مقدرة جا دال فتحة مقدرة دا ذال فتحة مقدرة ذا زا فتحة مقدرة زا ตัวซาลกับตัวซาฐานเกิดเสียงของมันใกล้กันนะคะ แต่มีความแตกต่างตรงที่ตัวซาลลิ้นจะออกมาตรงที่ไรฟันนิดนึงค่ะ ส่วนตัวซาก็จะมีเสียงสั่นเยอะๆซาซีนฟัตฮะ muqaddarah ซาชีนฟัตฮะ muqaddarah ชา صاد فتحة مقدرة ص ضاد فتحة muqaddarah ض طا فتحة muqaddarah طا ظا فتحة muqaddarah ظا فا فتحة muqaddarah فا قاف فتحة muqaddarah قا كاف فتحة muqaddarah كا همزة فتحة muqaddarah آ ها فتحة muqaddarah ها همزة فتحة muqaddarah آ ในหลักสูตรนูรอนีคำนี้จะเรียกว่าฮัมซะห์เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ฮัมซะห์ ส่วนอันนี้ก็ฮัมซะห์ ต่อไปจะอ่านเป็นกัสเราะห์ muqaddarah นะคะ กัสเราะห์ muqaddarah บาฟัตฮ์ บากัสเราะห์ muqaddarah บี ยากัสเราะห์ muqaddarah ยี รอกัสเราะห์ muqaddarah รี ตัวรอต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ซิฟัตของมันหรือว่าคุณลักษณะของตัวรอจะต้องอ่านหนา แต่ถ้ามันมีสระข้างล่างในลักษณะนี้จะต้องปรับให้บางลงนะคะ รี จะไม่อ่านว่ารี รี ไม่ใช่รี มีมกัสเราะห์ muqaddarah มี ลามกัสเราะห์ muqaddarah ลี วาวกัสเราะห์ muqaddarah วี นูนกัสเราะห์ muqaddarah นี ฮัมซะห์กัสเราะห์ muqaddarah อี ฮากัสเราะห์ muqaddarah ฮี عين كسرة muqaddarah عي غين كسرة muqaddarah غي حا كسرة muqaddarah حي คอกัสเราะห์ muqaddarah คี ตากัสเราะห์ muqaddarah ตี ระวังอย่าหนานะคะ อย่าออกเสียงตีนะคะ ซากัสเราะห์ muqaddarah ซี จีมกัสเราะห์ muqaddarah จี ดาลกัสเราะห์ muqaddarah ดี ซาลกัสเราะห์ muqaddarah ซี ซากัสเราะห์ muqaddarah ซี ซีนกัสเราะห์ muqaddarah ซี ชีนกัสเราะห์ muqaddarah ชี صاد كسرة مقدرة صي ضاد كسرة مقدرة ضي طا كسرة مقدرة طي ظا كسرة مقدرة ظي فا كسرة مقدرة في قاف كسرة مقدرة قي ตัวกอฟปรับให้บางลงนะคะ แต่ไม่บางมาก กาฟกัสเราะห์ muqaddarah กี ฮัมซะกัสเราะห์ muqaddarah กี ฮากัสเราะห์ muqaddarah ฮี ฮัมซะกัสเราะห์ muqaddarah อี ทีนี้หลายคนอ่านบิสมิลลาห์ที่มีสระฟัตฮะ muqaddarah ค่อนข้างยาวนะคะ เช่นมีคนอ่านว่า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ความจริงบนตัวมา มีฟัตฮะ muqaddarah อยู่นะคะ หรือว่าบิสมิลลาห์มีฟัตฮะ muqaddarah อยู่ แต่การอ่านลักษณะเมื่อตะกี้มันยาว3ฮะรอกะห์ไปแล้วนะคะ ทีนี้เราต้องระมัดระวังต้องให้ยาว2เป๊ะ บิสมิล ลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ไม่ใช่อ่านว่า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ดูเป็นคำ ดูเป็นสระง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเราไปใส่ในพยัญชนะเมื่อไหร่ ก็ ถ้าหากว่าไม่มีการระมัดระวังในการอ่านก็จะทำให้ผิดได้นะคะ ต่อไปจะเป็นบอมมะ muqaddarah บอมมะ muqaddarah ในการเขียนของกุรอานุลมะญีดจะเขียนบอมมะเล็กแบบนี้นะคะ จะมีหัวกลับกัน แต่ถ้าบอมมะอีกอันนู้นบอมมะปกติเนี่ยก็จะหัวเขาจะชัดมาก หัวจะกลมๆแบบชัดๆไปเลย แล้วก็หางก็จะชี้ลง แต่บอมมะ muqaddarah ในรูปแบบของกุรอานุลมะญีดก็จะเป็นลักษณะนี้หัวจะทิ่มลงล่างนะคะ แล้วก็หางจะชี้ขึ้น แล้วหัวเขาก็จะไม่กลมมาก จะเป็นตวัดเข้าไปแบบนี้ธรรมดา บาฎอมมะ muqaddarah บู ยาวสองและหูปากเหมือนเดิมนะคะ คล้ายๆกับบาบีบูที่มันเป็นมัดดะ ยาฎอมมะ muqaddarah ยู รอฎอมมะ muqaddarah รู มีมฎอมมะ muqaddarah มู ลามฎอมมะ muqaddarah ลู วาวฎอมมะ muqaddarah วู นูนฎอมมะ muqaddarah นู ฮัมซะฎอมมะ muqaddarah อู ฮาฎอมมะ muqaddarah ฮู عين ضمة muqaddarah อู غين ضمة muqaddarah งู حا ضمة muqaddarah ฮู خا ضمة muqaddarah คู ตา ضمة muqaddarah ตู ثا ضمة muqaddarah ثو จีม ضمة muqaddarah จู ดาล ضمة muqaddarah ดู ذال ضمة muqaddarah ذو زا ضمة muqaddarah زو سين ضمة muqaddarah سو شين ضمة muqaddarah شو صاد ضمة muqaddarah صو ضاد ضمة muqaddarah ضو ضاد ضمة muqaddarah طو ظا ضمة muqaddarah ظو فا ضمة muqaddarah فو قاف ضمة muqaddarah قو كاف ضمة muqaddarah كو همزة ضمة muqaddarah أو ها ضمة muqaddarah هو همزة ضمة muqaddarah أو ต่อไปนี้เราก็จะอ่านรวดเดียวนะคะ ไม่สะกดแล้ว วิธีการอ่านแบบไม่สะกดนะคะ เราก็จะอ่านด้วยลมหายใจเดียวค่ะ ทั้ง3คำนี้เราอ่านแบบลมหายใจเดียวนะคะ เราจะไม่อ่านเป็นท่อนๆ บา บี บู เราจะไม่อ่านลักษณะนี้นะคะ บา บี บู ยา ยี ยู ตัวยาเนี่ย มีคนอ่านแบบเป็นมีลมแผ่วมาเฉยๆนะคะ ทีนี้ต้องระมัดระวังด้วยว่าจะต้องอ่านให้มีเนื้อของยานะคะ ยายียู อันนี้เป็นการอ่านที่ไม่ชัดนะคะ ต้องขยับลิ้นนิดนึงนะคะ ยายียู รอรีรู รอหนารีบางค่ะ ต้องปรับลิ้นให้ทันนะคะ รอรีรู มามีมู ลาลีลู วาวีวู นานีนู อาอีอู ฮาฮีฮู อาอีอู ฆอฆีฆู ฮาฮีฮู คอคีคู ตาตีตู ซาซีซู จาจีจู ดาดีดู ซาซีซู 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 ชาชีชู ซอซีซู ฎอฎีฎู ฏอตีตู ฎอฎีฎู ฟาฟีฟู กอกีกู กากีกู ฮาฮีฮู อา อี อู สำหรับบท muqaddarah ก็มีเท่านี้นะคะ ที่เหลือก็เป็นการฝึกฝนให้เคยชิน ระมัดระวังความยาวที่มันเกินกว่า2นะคะ และระมัดระวังความยาวที่ไม่ถึง2ด้วย นะคะ ขอให้อัลลอฮ์ตอบรับ การอ่านอัลกุรอานของทุกคนค่ะ